อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super sus อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นบทบาทสไนเปอร์นะครับแต่ว่าบทบาทสไนเปอร์ของเราตอนนี้ยังไม่ได้อัพระดับ Epic นะครับเราไปอัพระดับ Epic กันของบทบาทสไนเปอร์นี่ มานะครับบทบาทสไนเปอร์ ก็ต้องมาอัพตรงนี้นะครับต้องใช้ หกสิบห้า ในการอัปเกรดเป็นระดับ Epic โอเคใช้เหรียญหกสิบห้าไป นี่พอเราอัพเสร็จเราก็จะได้ทักษะ Epic มานะครับแล้วก็กดมาเลยเอาตรงนี้ไหมสามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะที่ใช้ทักษะนี้โอเคครับเอามาเลยนี่ปลดล็อกมาเลยครับเวลาวิ่งนะครับเราจะสามารถใช้ทักษะอันนี้ได้เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมนะครับว่าสไนเปอร์มันจะโหดหรือเปล่า มามาเริ่มกันครับ อุยตอนนี้มีโจ๊กเกอร์ด้วยเดี๋ยวปิดไฟก่อนนี่ปิดไฟก่อนมีหมอไหมครับบนนี้มีหมอไหมครับ คุณชอบหมีไปก่อนเลยชอบหมี ว้าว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 มีหมอมีหมอหมอชุบเดียวหมอชุบเดียวว่าไง อืมจะรายงานศพไหมเฮ้ยฟามินหมอว่ะ เฮ้ยเอายะฟามินหมอคุณชอบหมี มาแล้วครับสไนเปอร์มาแล้ว คุณชอบหมีอยู่ไหน ยิงไป เรียบร้อย <laughs> ปิดประตูก่อน อีกทีไหม อ่ะเดี๋ยวปิดโรงอาหารต่อ โอเค สีฟ้ามินเป็นหมอใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเราเล็งสีฟ้ามินเลยแล้วกัน ห้าวิสามวิ สอง หนึ่ง สีฟ้ามินหมอ <laughs> โอเคปิดห้องพยาบาลก่อน ปิดห้องพยาบาล เออปิดห้องพยาบาลเรียบร้อย สามศพอยู่ที่ห้องพยาบาล
หมอชุบเป็นไหมเนี่ยบอกว่าสีสีส้มกับสีชมพูเป็นด้วยกัน
สีส้มกับสีชมพูได้ไงผมเป็น
เนี่ย สีส้มกับชมพูเป็นด้วยกันสีส้มกับชมพูสีส้มกับชมพูเป็นด้วยกัน
ฉันเป็นโจ๊กเกอร์
ส้มไปบทบทส้มบทบทส้มบทส้มบทส้ม
โอ้กดกดข้ามไปครับผมเป็นโจ๊กเกอร์
ตอน แหละ
<laughs>
สีสีส้มเป็น sniper เพื่อนสีส้มเป็นสไน
ผมเป็นผมเป็นโจ๊กเกอร์ผมเป็นโจ๊กเกอร์
ส้มบทส้มบท ส้ม
<laughs> โอ้โหดนตรีไทยก็มา ไอ้หน้าจืด ไปได้ไอ้หน้าจืดไอ้เหลือง <laughs> ไอ้เหลืองใช่ไหมเมื่อกี้ ดนตรีไทยก็มา เดี๋ยวปัดไอ้เหลืองก่อนเลยนี่เราได้เป็นตัวแฝงครับหมอตาที่สอง
แต่ก็ใส่หมุนบอลอยู่ด้วยเอ๊ะ
ไอ้หน้าจืด ไอ้เหลือง
เว้ยคงตกแล้วเว้ยเออ
ใช่ไหมใช่ไอ้เหลืองไหม อืมไม่ใช่ว่ะ นี่ไงไอ้หน้าจืด <laughs> วิ
อยากจะรู้ใครตายเร็วแล้วตามอ่ะไอ้เหี้ยนี่สกิลวับนักมายากล
เจ เจอศพที่ไหน ไม่รอหมออ่ะ
เออมีหมอเราไม่รู้เราขอโทษนะ
นี่เราเป็นย้อนเวลานะ
ทำไมไม่อยากจะแชทเป็นโ
นาซาบาปหนา ไปเลยตามไอ้หน้าจืดไป
กดพี่ดับบูบูบูไม่ใช่คนแล้ว
เรียบร้อยต่อไปเป็นใครดีสีเขียวไหมเก <laughs> สีเขียวดีกว่าอ่ะปิดประตู แล้วก็เดี๋ยวค่อยปิดประตูห้องไฟ ตอนนี้มีกับดักไหมเนี่ยอู้มีกับดักด้วยกลัวเป็นบทบาทกับดักจังเลย โอเคอ่ะกดปิดประตูตรงนี้อีก มาสไนพร้อมทุกคนพร้อมหรือยัง นี่อุ๊ยเราไม่สามารถเดินได้ทำไมเราเดินไม่ได้อ่ะ ไปเร็วไปเร็ว เราอัพระดับ epic มาทำไมเราเดินไม่ได้ เอ้ามีคนกินศพ ชีพหายแล้ว เอา ผีปอบกินศพไปเมื่อกี้ เฮ้ยเราใส่ระดับ epic มาหรือเปล่าวะเนี่ยเมื่อกี้
ไปเจอศพอยู่ตรงอยู่ตรงใกล้ๆห้องขาว
หรือว่าเราไม่ได้สวมใส่มาทำไมมันเดินไม่ได้อ่ะ
จบกันไหนอ่ะ
ทำไมมีตัวแฝงสองคนวะ
ที่มีคนไม่อีกคนเลย
อีกคนโดนสะกดจิตแน่เลยอีกคนเป็นใครวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ลืมดูไอ้สีแดงนี่ว่าเป็นสีกับสีแดง
สีส้มน่าสงสัยนะเพราะสีส้มบอก
หัวหัวที่
ข้ามหรือเปล่าโอเคข้าม
โอ้หมอ
ทำไมเราเดินไม่ได้อะเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ระดับ epic มาหรอเมื่อกี้เราก็ไปอัพระดับ epic มาแต่ว่าไม่ได้ใส่หรอ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน เออมันยังหยุดนิ่งอยู่เลยมันอัพไม่ได้เอ้ยมันใส่ไม่ได้ มันไม่ได้ใส่ มีขึ้นไปด้านบนก่อน อืมนี่แหละนี่แหละ เมื่อกี้สีอะไรพูดมากนะสีกากีใช่ไหม ว่าไงไอ้คุกกี้ไอ้ไอ้ม่วงคุกกี้ เออเออเออไหนไหนหมดอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยทักษะเมื่อกี้ทักษะขึ้น ทักษะอะไรขึ้นเมื่อกี้ อ่ะยิงไปก่อน ย้อนกลับย้อนกลับทักษะอะไรขึ้นอ่ะ เราจะมองเห็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม เอ๊ะเราได้ทักษะอะไรวะเนี่ยมองเห็นเพิ่มขึ้นใช่ไหม อูตากะ ตากะกินไปอีกตัวแล้วว่ะ สไนเปอร์สองคนโว้โว้ตายเยอะจังวะเนี่ยสีขาวกินศพโอเคทุกคนโหวตสีขาวทุกคนโหวตสีกากีอ้าว
คุณจะพูดผมทำไม เมื่อกี้ผมเดินมาแล้วอยู่ดีผมก็เจอ ศพคนตายอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองดู มา เดี๋ยวต้องลองลองยิงสีกากีดูไม่แน่ใจอ่ะ อ่าซ่อมประตูไปก่อน ออกมานะครับ ออกมาสู่โลกกว้าง ออกมาสู่โลกกว้างสีกากีไปไหนครับ ว่าไงครับสีกากี ยิงแม่งเลยสีกากี ยูฮูยูฮู เรียบร้อยครับสีกากีเพื่อเราปาดไปอีกหนึ่งคนละ โอเคสีกากีตาย แล้วก็สีดำตายทุกคนเอาเอาสีแดงไปเลยเมื่อกี้สีแดง
ตอนนี้ต้องเอาคนออกแล้วอ่ะไม่
สีแดงปาดต่อหน้าต่อตาเลยครับเอาสีแดงไป
คนสีใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ผมกำลังไปแก้ไฟกับสีสีกากีสีแดงปาด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ขาวไอ้แดงไอ้ขาวไม่เชื่อเหรอไอ้ขาวไม่เชื่อกันแล้วแต่นะเว้ยบอกแล้วนะไอ้ขาว ไอ้ขาวมันโบดเราว่ะจะต้องปิดปากไอ้ขาวดีกว่าหรือว่าปิดปากไอ้แดงดีมั้ง โอ้ไอ้ฆาตกรทำไมกดเร็วจังวะเนี่ยอ่ะปิดประตูไปก่อนงั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอยู่แถวนี้ รออีกสิบวินาทีต้องมีคนตาย <laughs> อีกสิบวินาทีเท่านั้นต้องมีคนตายเอาสีแดงเฮ้ยสีขาวดิ เรียบร้อย ติด เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย ว้าวว้าวว้าวเหลือสีอะไรนะเหลือสีแดงนี่หว่า <laughs> สีแดงโดนสะกดจิตเหลือสีอะไรนะเหลือสีแดงนี่นา อ่าเรียบร้อยสีแดงหมดตัวเองไปแล้วครับ โอเคครับอีกสักตาหนึ่ง
รัตนา
ไอตานี้มีนักสืบด้วยมีหมอด้วย ปิดไฟไปก่อนงั้นอ่ะ
ขอยืมเลย
มีทั้งนักสืบมีทั้งหมอ
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บ sniper ไว้ดีกว่า
รัตนา
เก็บ sniper ไว้ นะนะนะยิงใครดีนะห้องไฟห้องไฟเยอะมากเฮ้ยมีคนดูกล้องวงจร ยิงคนห้องกล้องวงจรนี่แหละ อืมยิงไอ้ขาวห้องกล้องวงจร โดดท่อไป โอเค ดี สีขาวจะเห็นหลักฐานไม่ได้นี่ตายไปเรียบร้อยครับบัฟฟาโล
เฮ้ยควายตายไม่เป็นไรหาควายตัวไหน
ควายตาย
มีหมอไหม
วัวตายควายล้มครับตอนนี้ โอเคคนนี้เป็น
เปล่า อ้าว
มาร์คเป็นอ่ะตัวแฝงเหมือนกันเดี๋ยวกันกันไว้ก่อนเพราะว่าตานี้มันมีสะกดจิตด้วย
ไม่แบบคน อ่ายังไงสวัสดี
เดี๋ยวโดนสะกดจิตแฝงแล้วโดนสะกดจิตอีก
สวัสดี
เฮ้ยไอ้ดำนี่แหละเลือกถูกต้องแล้วที่ฉลาด
มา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 อุ้ยแกโวยฉันเหรอฉันโกรธแกแล้ว
ได้ สีดำโหวตเรานะครับ สีดำหาที่ตายนะ ได้สีดำตายแน่นอนรอบหน้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะไม่มีค่ะ
ไป ปิดประตูไปก่อน เดี๋ยวสีดำจะเป็นศพลายต่อไป สีดำอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูแบบ อ่านี่นี่นี่สีดำอยู่ตรงนี้หาสีดำนะครับ กินกระป๋องน้ำมา ทำลายไป โอ้ไอตัวแฝงเอ้ยปิดประตูกันทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยสีดำเป็นเป้าหมายของผมอย่าอย่า กดโอเคสีดำถึงเวลาตายของเองแล้วล่ะ ยิงไป โอเค เฮ้ยสีดำชุบหรือเปล่าสีดำโดนชุบมาใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ โดนชุบไหม เออเรียบร้อยเราฆ่าไปสองครับไว้แจ็คเดาตายไปหนึ่ง
สีเทาต้องตามเรามาด้วยอ่ะ ไอ้เขียว
เอาใครดีทุกคน
โอ้เพราะกูเป็นผู้พิทักษ์ไง
อ๋อเป็นผู้พิทักษ์
เอา
โอเค
กูเอาเขียวทำไมเนี่ย
คนนี้คือผู้พิทักษ์
พวกมึงชวนมึงพวกมึงชวนกันตามกูมาทำไมเนี่ยถามจริง ไปมุกไหน
โอเคไม่มีใครโหวตเราเลยครับ
มึงโหวตพวกตัวเองกูผู้พิทักษ์ด้วย
คนที่โหวตเราตายไปแล้ว ที่ฉลาดสีดำตายไปแล้วครับ
กูไม่ใช่ฆาตกรแต่คนผู้พิทักษ์
อืมสีทองเป็นผู้พิทักษ์
เข้าใจภาษาไหมว่าผู้พิทักษ์
อ่ะสีทองเป็นผู้พิทักษ์ปิดประตูไปก่อนไอ้ตัวแฝงอย่าเพิ่งปิดประตูเยอะปิดประตูแค่ลงอาหารพอ คูลดาวจะได้แบบคูลดาวหน่อย อืมอ้าวกระป๋องน้ำหมดแล้ว โอ้แย่เลย เอาไงดีอะทีเนี้ย สีฟ้ามิ้นไหมเฮ้ยอันนี้โยนกล้วย โยนกล้วยทิ้งเรี่ยราดไม่ดีนะครับ ตะกะไหม โอเคมีคนยิงไปได้หนึ่ง ยิงไปอีกหนึ่งสีฟ้ามิ้นหมอตาย <laughs> สีสีฟ้ามิ้น พุทธเจ้าดีว่า กูยิงบอดตายไปแล้ว เปิดไฟเปิดเปิดเสียก่อน
เกือบไปแล้วกูเนี่ย
หืม
จะยิงหน้ากูแล้วแม่งเฉียดนิดเดียวก็จะยิงแล้ว
คุณ คุณเรียน
คุณเป็น เดี๋ยวตอนนี้ ผมได้ อีกนิดเดียวก็จะเหมือนละอีกนิดเดียวก็จะโดนยิงแล้ว
ทุกคนโหวตสีส้มอุ้ย ไอ้น้ำเงินปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอย่างนี้น่าจะเป็น
แม่ง
น่าจะเป็นอะไรสักหนึ่งสีอ่ะ
สีส้มน่าสงสัยมาก สีส้มฆาตกรร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ อ่ะเป็นนักสืบแล้วกัน
ผมรู้นะว่าใครมีบาเรียก็มีสีเขียวไง
มีบาเรียก็การสไนพี่ไม่ได้ดอกเดี๋ยวพี่จะยิงบาเรียแตกเองเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เขียวไหนอ่ะสองเขียว
เออว่าสลับมีการสับเปลี่ยน
เออ หนุนที่ชนน่ะหนุนที่ชนกูพามาเรียให้แล้ว
ใครสับเปลี่ยนไปหาสีน้ำเงินวะ
หลับ โอ๊ยไม่ใช่ว่า
มา สีทองถึงเวลาตายของน้องแล้วแหละ
แต่มึงทำตัวแปลกๆนะ
น้องจะถูกปาดในครั้งนี้แหละ <laughs> สไนเปอร์รออยู่ มีเกาะก็ช่วยไม่ได้เพราะพี่จะยิงไอ้คนให้เกาะเองอ่ะปิดไฟไป โอเค มา คนไหนอยู่ตรงไหนบ้างเอ้ามีคนแก้ไฟ อ๋อไอ้ส้มไอ้ส้มแก้ไฟทำมะเขืออะไรวะเนี่ย นี่ไงอู้อู้อ่ะเล็งเล็งเล็งเร็วเล็งเร็ว ยิง
เกือบไปแล้วกูเนี่ย อยากจะยิงหน้ากูแล้วแม่งเฉียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียว
วัน วัน
อืม ว่าไงสีน้ำเงินสีน้ำเงินมาสีน้ำเงินมาเร็ว ปิดประตู โอเคทำการกับจานสีน้ำโอ้ยไม่รู้ว่าทำการกับกำจัดสีน้ำเงินไปแล้ว
แบ่งพี่เขียวแน่นอนเพราะว่า
โอ้โห
ที่โรงอาหาร
อืมเขียวไม่รู้สองยิงเป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สีเขียว
ขอบทเขียว
สีเขียวยิง
โอ้จริงอ่ะ ลูกเห็นลูกยิงอ่ะคุณนายยิงแล้วอ่ะ
อ่าฮะไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ถ้าไม่ใช่นายก็ใครแล้วอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าโอเคเอาเขียวเขียวก่อนอ่ะเขียวอย่าสับมาหาผมเนาะอย่าสับมานะ
คุณนายแน่นอน โน ไม่ใช่ใครล่ะ ถ้าไม่ใช่เขียวคือใครล่ะก็เป็นพวกไพ่เรา
อะไรกันเนี่ย
ไม่ลูกส่งมาโดนนาย นายก็ต้องเป็นไม่ใช่อะไร
<laughs> ลูกศรมาหาเขียว
อะไรกันวะเนี่ย
สีเขียวไม่ใช่ เด็ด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 
บายบาย
อุ้ยสีเขียวเป็นตัวกลาง
ถ้าไม่ใช่ ก็ปลาก็ดี ปลามีอยู่แล้วใครยิงอ่ะ
เฮ้ยเขียวเป็นตัวกลางอ่ะเขียวเป็นอะไรอ่ะนักสะกดจิตเหรอ
ปลามีอยู่
หรือว่ากินศพ
ที่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราทำการปิด
ตรงกลางมันเจี๊ยบ โอเค เดี๋ยวเราถูกแล้ว
เอ่อเอา กำลังจะปิดไฟเลย
ใช่ฆาตกรที่เมื่อกี้ แต่ที่ผมเป็นใคร
แก้ไฟก่อน แก้ไฟชู สีชมพูเดินตามมาทำไมครับ อุ้ยกำลังจะยิงเลยอุ้ยยิงไม่ทัน
ตื้อตื้อ โอ้ บอกคอยบ่ได้
เรียบร้อย กำลังจะยิงอ่ะกดยิงแล้วยิงไม่ทันสีส้มปาดก่อนโอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสไนเปอร์แล้วก็อัพระดับ
เอ็งก็
epic ไปนะครับเวลาซูมแล้วก็สามารถเดินได้โคตรโกงเลยก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ